หลายคนถามหารถไฟฟ้าที่ชาร์จเร็วมาตลอด นี่คือรถไฟฟ้า สาม ยี่ห้อที่ชาร์จได้เร็วที่สุดในไทย และราคาไม่เกินล้านห้า ใช้งานจริงจะเร็วขนาดไหน และคันไหนจะเร็วที่สุด มาลองติดตามกันได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์โจว่าของแต่งรถไฟฟ้าที่เน้นคุณภาพ ขอบคุณแบรนด์โจว่าที่เป็นสปอนเซอร์หลักในการทำคลิปนี้ครับ มาเริ่มที่คันแรกกันครับ นี่คือ ZEEKR เจ็ด X Standard เป็นรุ่นเริ่มต้นของ เจ็ด X รุ่นนี้ใช้แบต Golden Brick ของ ซี เอ ที แอล ขนาด เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาว ให้กำลังชาร์จสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ และมีแรงดันแบตอยู่ที่ หกร้อยสิบแปด โวลต์ ส่วนคันที่สอง XPENG G หก Long Range ใช้แบตขนาด แปดสิบจุดแปด กิโลวัตต์อาว ให้กำลังชาร์จสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ และมีแรงดันแบตอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์ คันที่สาม MG IM6 Long Range ใช้แบตขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาว ให้กำลังชาร์จสูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์ มีแรงดันแบตอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบจุดเจ็ด โวลต์ เรามาดูกันว่ารถทั้ง สาม คัน เมื่อมาชาร์จในสถานีที่เร็วที่สุดของไทย ความเร็วจะเป็นยังไงบ้าง โดยทั้ง สาม คันนี้ชาร์จที่ อี วี วัน Station ที่ใช้ตู้หัวเว่ย เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ห้าร้อย แอมป์ สำหรับการทดสอบของ G หก ผมทดสอบด้วยตัวเอง แต่สำหรับ IM6 ต้องขอขอบคุณคุณก๊อฟ ซี จี Go สำหรับการทดสอบครับ ฝากเข้าไปติดตามคุณก๊อฟ ซี จี Go กันได้ครับ มีไปเชียงใหม่ทดสอบรถไฟฟ้าทุกอาทิตย์ และสำหรับ เจ็ด X ขอบคุณ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ อี วี Current สำหรับข้อมูลเช่นกันครับ เมื่อเราได้ข้อมูลในการชาร์จแล้ว เราจะเอาข้อมูลที่ได้มาพลอตเป็น Charging Curve ของรถทั้ง สาม คัน โดยผลที่ได้จะเป็นดังนี้ นี่เป็น Charging Curve ของรถทั้ง สาม คัน โดย เจ็ด X เป็นสีน้ำเงิน G หก เป็นสีแดง และ IM6 เป็นสีเขียวครับ โดย G หก เริ่มชาร์จที่ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วน IM6 และ เจ็ด S เริ่มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเราจะเริ่มมาดูกราฟกัน คิดว่าคันไหนชาร์จเร็วสุดครับ มาลองเดากันเล่นๆได้ โอเคครับ จากกราฟเราจะเห็นว่า IM6 ให้กำลังชาร์จสูงสุดในช่วงแรกถึง สามร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลวัตต์ และค่อยๆตกลงเรื่อยๆจนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลวัตต์ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจะตกเร็วอีกทีหลังจาก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ G หก และ เจ็ด X ให้กำลังต่ำกว่าในช่วงแรกก็จริง แต่ก็รักษากำลังสูงไว้ได้ตลอด ยาวถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เราเรียกกราฟลักษณะนี้ว่า flat curve หลังจากนั้นกราฟจะค่อยๆตกลงช้าๆ และสำหรับ G หก จะตกเร็วขึ้นหลังจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เจ็ด X จะตกช้ากว่า และยาวไปจนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ซึ่งกราฟที่เป็น flat curve แบบนี้มีข้อดีกว่าก็คือ สามารถเข้าชาร์จที่ช่วงไหนก็ได้ ก็ยังคงได้กำลังที่สูง ในขณะที่กราฟที่เป็น peak ช่วงแรกจะเร็วก็ต่อเมื่อชาร์จที่ เอส โอ ซี ต่ำเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะแบบไหน สิ่งที่กราฟทั้ง สาม เส้นเหมือนกันก็คือ การชาร์จจะช้าลงในช่วงท้าย ที่ต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อแบตใกล้เต็ม ลิเธียมไอออน จะเริ่มหาช่องว่างในการแทรกตัวภายในขั้วแอโนดได้ยากขึ้น จึงต้องลดกำลังลงเพื่อป้องกันไม่ให้ลิเธียมเข้าไปเกาะผิดที่ จนเกิดเป็นลิเธียม plating ในขั้วแอโนด ซึ่งลิเธียม plating เป็นสาเหตุสำคัญในการทำให้แบตเสื่อมและลัดวงจร ด้วยเหตุนี้แบตทุกชนิดจึงมักชาร์จได้ช้าลงเมื่อใกล้เต็มนั่นเองครับ แต่สำหรับ เจ็ด X ถึงแม้จะเป็นช่วงใกล้เต็ม ก็ยังได้กำลังมากถึง หกสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งถือว่าจุดนี้ เจ็ด X ทำได้ดีมากๆครับ และจากกราฟนี้มีสิ่งที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ ทั้ง G หก และ เจ็ด X มีสเปคการชาร์จสูงกว่า ไอ เอ็ม หก แต่ทำไมกำลังสูงสุดกลับได้ไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ในการอธิบายข้อนี้เรามาดูสูตรการคิดกำลังกันก่อน กำลังสูงสุดหาได้จากกระแสของตู้ชาร์จ คูณแรงดันแบตเตอรี่ แทนค่ากระแสของตู้ สำหรับ G หก มีแรงดันแบตอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด โวลต์ แต่เวลาชาร์จจริง แรงดันก็มักจะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นประมาณ หกร้อยสี่สิบสี่ โวลต์ ได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบสอง กิโลวัตต์นั่นเองครับ สำหรับ เจ็ด X ถ้าแทนค่าก็จะได้ดังนี้ และสำหรับ ไอ เอ็ม หก จะเห็นว่ามีแรงดันสูงที่สุด ทำให้ถ้าแทนค่าก็จะได้มากกว่าอีก สอง คัน เป็น สามร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลวัตต์นั่นเองครับ และจากการคำนวณนี้ก็จะเห็นว่าแบตที่มีแรงดันสูง ก็จะชาร์จได้กำลังมากกว่าแบตที่มีแรงดันต่ำกว่าในกระแสที่เท่ากันนั่นเองครับ ซึ่งถ้า G หก และ เจ็ด X อยากชาร์จได้กำลังสูงกว่านี้ ก็ต้องใช้ตู้ที่จ่ายกระแสได้มากกว่า หกร้อยห้าสิบ แอมป์นั่นเองครับ แต่ตู้ที่เร็วที่สุดในไทยตอนนี้จ่ายได้แค่ ห้าร้อย แอมป์ นั่นหมายความว่าในไทยทั้ง G หก และ เจ็ด X ก็จะได้กำลังสูงสุดประมาณ สามร้อยยี่สิบ ถึง สามร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นั่นเองครับ แต่ตัวเลขยิ่งสูง ยิ่งชาร์จได้เร็วหรือเปล่า ถ้าเราหาค่าเฉลี่ยของกำลังการชาร์จทั้งหมดจะได้ค่าดังนี้ จะเห็นว่า เจ็ด X มากที่สุดตามมาด้วย G หก และ ไอ เอ็ม หก ตามลำดับครับ จะเห็นว่ากำลังสูงสุดไม่ได้ทำให้ค่าเฉลี่ยสูงที่สุด กราฟที่รักษากำลังยาวได้ต่อเนื่องต่างหาก ที่จะทำให้ได้ค่าเฉลี่ยที่สูงตลอดการชาร์จ แต่กราฟนี้ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับเวลาในการชาร์จ ดังนั้นเรามาลองดูกราฟเวลากันครับ นี่คือกราฟเวลากับ เอส โอ ซี โดยทุกคันจะเริ่มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และจาก สิบ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด X ใช้เวลาไม่ถึง เก้า นาที G หก ใช้เวลา สิบ นาทีครึ่ง ส่วน ไอ เอ็ม หก ใช้เวลา สิบสี่ นาที ถ้าดูจาก สิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด X ไม่ถึง สิบเอ็ด นาที G หก ไม่เกิน สิบสาม นาที ไอ เอ็ม หก ใช้เวลา สิบแปด นาที ถ้าดูเวลาที่ชาร์จเต็ม เจ็ด X ใช้เวลา สิบเจ็ดจุดสามแปด นาที G หก ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาที ไอ เอ็ม หก ใช้เวลา สามสิบเก้าจุดห้าเจ็ด นาที จากกราฟนี้ก็จะเห็นว่าคันที่ชาร์จเร็วที่สุดก็คือ เจ็ด X ตามมาด้วย G หก และ ไอ เอ็ม หก ตามลำดับครับ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆจะเลือกคันไหนครับ ถ้าดูจนถึงตอนนี้หลายคนก็น่าจะเลือก เจ็ด X เพราะชาร์จได้เร็วที่สุด แต่ถ้าเราดูข้อมูลอื่นๆ เช่นความจุแบตจะเห็นว่า เจ็ด X นั้นมีแบตเล็กที่สุดในกลุ่มนี้ ตามมาด้วย G หก และ ไอ เอ็ม หก มีแบตใหญ่ที่สุด มาถึงตรงนี้ก็จะเห็นว่า ไอ เอ็ม หก ชาร์จได้ช้ากว่าก็จริง แต่ก็เพราะแบตใหญ่กว่า ดังนั้นถ้านับเป็นระยะทางล่ะ ในเวลาที่เท่ากัน ใครจะได้ระยะมากกว่ากัน ถ้าดูระยะวิ่งของรถทั้งสามคัน จะเป็นดังนี้ ปรากฏว่า ไอ เอ็ม หก วิ่งได้ไกลที่สุด ตามมาด้วย G หก และ เจ็ด X ตามลำดับ เราจะเห็นว่า เจ็ด X ชาร์จเร็วมากก็จริง แต่ก็ได้ระยะน้อยกว่า ไอ เอ็ม หก ชาร์จช้ากว่าก็จริง แต่ก็วิ่งได้ไกลกว่า ดังนั้นถ้าเราเอาระยะวิ่งมาคิดด้วย คันไหนจะได้ระยะเพิ่มมากกว่าในเวลาที่เท่ากัน เราลองมาดูกันที่เวลา เก้า นาทีที่ เจ็ด เอ็กซ์ ชาร์จได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าได้ระยะทางเท่าไหร่ ช่วง สิบถึงเจ็ดสิบ คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ range จะได้ระยะวิ่ง สี่สี่สี่ คูณ ศูนย์จุดหก คิดเป็นระยะวิ่ง สองร้อยหกสิบหก กิโล สำหรับ G หก ในเวลาที่เท่ากันได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ range ได้ระยะวิ่ง สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร IM6 ในเวลาที่เท่ากันได้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ range จะได้ระยะวิ่ง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร จากตรงนี้จะเห็นว่าหากคิดเป็นระยะวิ่งทั้ง เจ็ด เอ็กซ์ และ IM6 จะใกล้กันมาก แต่ เจ็ด เอ็กซ์ ยังคงได้มากที่สุดตามด้วย IM6 และ G หก ตามลำดับ ดังนั้นถ้าเราเอาระยะวิ่งกับเวลามาพลอตกราฟจะได้กราฟดังนี้ นี่เป็นกราฟของระยะทางที่เพิ่มขึ้นกับเวลาสำหรับการชาร์จตั้งแต่ สิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นระยะวิ่งที่แสดงในกราฟนี้จะเป็นระยะที่วิ่งได้จริง และยังเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะแวะชาร์จครับ จากกราฟจะเห็นว่าทั้ง IM6 และ เจ็ด เอ็กซ์ สูสีกันมาก ในช่วงแรก IM6 ชาร์จได้เร็วกว่าเล็กน้อย ก็เพราะว่า IM6 มี peak ที่สูงกว่าในช่วงแรก และในช่วงกลาง เจ็ด เอ็กซ์ ก็กลับมาแซงได้ทีหลัง เนื่องจากรักษากำลังสูงสุดเป็น Flat Curve ได้นานกว่า แต่ในช่วงสุดท้ายที่ใกล้เต็ม เจ็ด เอ็กซ์ ลดกำลังลง ทำให้ IM6 กลับมาแซงได้ ดังนั้นถ้านับเวลาที่ สิบแปด นาทีที่ เจ็ด เอ็กซ์ ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ IM6 จะได้ระยะวิ่งเพิ่มมากที่สุดคือ สี่ร้อยห้า กิโล เจ็ด เอ็กซ์ ได้ สี่ร้อย กิโล และ G หก ได้ สามร้อยแปดสิบหก กิโล แต่ในทางปฏิบัติเรียกได้ว่าต่างกันน้อยมาก จึงอาจสรุปได้ว่าทั้ง เจ็ด เอ็กซ์ และ IM6 ได้ระยะไม่ต่างกันในช่วง สิบแปด นาทีแรกครับ ส่วน G หก ได้น้อยกว่าก็จริง แต่ก็น้อยกว่าเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ถึงตรงนี้จะเห็นว่า เจ็ด เอ็กซ์ ชาร์จได้เร็วมากก็จริง แต่ก็จะได้ระยะทางมากสุดที่ สี่ร้อย กิโลเมตร ในขณะที่ IM6 และ G หก มีทางเลือกที่จะรอต่อเพื่อให้ได้ระยะวิ่งที่มากกว่านี้ หลังจาก เจ็ด เอ็กซ์ เต็มไปแล้วที่ สิบเจ็ด นาทีครึ่ง ถ้าเรารอต่ออีก สิบ นาที IM6 จะได้ระยะทางเพิ่มเป็น สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร และ G หก จะได้เพิ่มเป็น สี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร มาถึงตรงนี้เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างมากขึ้น IM6 จะได้ระยะทางมากกว่า G หก สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นระยะทาง หกสิบหก กิโลเมตร หลังจากนี้ถ้าจะรอต่ออีก สิบห้า นาที IM6 จะได้ระยะทางเพิ่มอีก สามสิบเก้า กิโลเมตร ซึ่งอาจจะเริ่มไม่คุ้มในการรอแล้วครับ โอเคครับ จากกราฟทั้งหมดก็พอจะสรุปได้ดังนี้ สำหรับ ZEEKR เจ็ด เอ็กซ์ เหมาะจะใช้ตั้งแต่ สิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เพราะชาร์จได้เร็วมากๆ และจะได้ระยะวิ่งประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ภายใน สิบแปด นาที ก่อนจะแวะชาร์จอีกรอบ สำหรับ G หก เหมาะจะใช้ สิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ระยะทางประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ในเวลา ยี่สิบ นาที สำหรับ IM6 เหมาะจะใช้ในช่วง สิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ระยะทางประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ในเวลา ยี่สิบ นาทีเช่นกัน จะเห็นว่าความเร็วในการชาร์จระดับนี้แทบไม่เป็นปัญหาในการเดินทางแล้วครับ หลังจากนี้ก็แค่รอให้มีสถานีแบบนี้ครอบคลุมทั่วประเทศเท่านั้นเองครับ โอเคครับ นี่ก็คือบทวิเคราะห์การชาร์จของรถที่ชาร์จได้เร็วที่สุดทั้ง สาม คัน เรียกว่าข้อมูลหลาย ๆ อย่าง ไม่มีทางรู้ได้จากสเปคเลยครับ ถ้าไม่มาพลอตกราฟและลองคำนวณดูแบบนี้ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เข้าใจวิธีการดูเรื่องของการชาร์จได้มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่อยากคำนวณเอง ทางช่องของเราก็มีทดสอบการชาร์จอยู่บ่อยๆ สามารถติดตามสรุปได้เช่นกันครับ นอกจากนี้ในช่องยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมาก สามารถแวะเข้าไปชมได้ครับ สุดท้ายถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณแบรนด์โจว่าที่คอยสนับสนุนคลิปความรู้แบบนี้ และที่ขาดไม่ได้ ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ